หูปลาช่อนโพแดง ชื่อสามัญ หูปลาช่อนโพแดง ชื่อวิทยาศาสตร์ อาคาไลฟา วินคีเซียนา ชื่อวงศ์ ยูโฟเบียซีอี ลักษณะวิสัย เป็นไม้พุ่ม ลักษณะเด่น ลำต้น ลำต้นสีน้ำตาล ตั้งตรง มีขนนุ่ม ใบ ใบเลี้ยงเดี่ยว เรียงสลับ มีรูปร่างหลายแบบ ทั้งรูปกลม รูปไข่ รูปรี รูปใบหอก หรือรูปหัวใจ ปลายใบมนหรือแหลม เรียวยาวคล้ายหางปลาช่อน โคนใบเว้า ขอบใบจักเป็นฟันเลื้อยไม่สม่ำเสมอ แผ่นใบมีหลายสีขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ เช่น สีเหลืองอ่อน น้ำตาลแดง สีหน้าปนสีเขียว หรือมีจุดประสีต่างๆ ดอกเป็นช่อเชิงลดออกที่ปลายกิ่ง ช่อดอกตั้งขึ้น ดอกย่อยมีขนาดเล็ก สีชมพู โคนกลีบดอกเชื่อมกันเป็นหลอด ออกดอกตลอดปี อัตราการเจริญเติบโต เจริญเติบโตได้เร็ว แสงแดด ต้องการแสงแดดเต็มวัน การรดน้ำ ความต้องการน้ำเฉลี่ย รดน้ำเมื่อดิน 3 ชั่วโมงด้านบนแห้ง การใส่ปุ๋ย ต้องการปุ๋ยทุกๆ 2-3 เดือนในช่วงฤดูปลูก การตัดแต่งกิ่ง ตัดแต่งกิ่งที่ตาย โรค และรกในฤดูหนาว ดิน ต้องการดินทราย ดินร่วน กรด เป็นกลาง ด่าง คำแนะนำในการปลูกในกระถาง ต้นต้องการการระบายน้ำที่ดีเยี่ยมในกระถาง การขยายพันธุ์ เป็นการปักชำกิ่ง ประโยชน์ ใบมีสรรพคุณ ใช้คั้น ยอด แก้เจ็บตา แก้เจ็บหู ดอกใช้สมานแผล ห้ามเลือด ลำต้นสด แห้ง นำมาต้มเอาน้ำกินเป็นยาแก้เจ็บคอ ราก ใช้รากสด นึ่งกับเนื้อหมูแดง ให้เด็กกินแก้โรคตานซาง หูปลาช่อนโพแดง นิยมปลูกเป็นไม้ประดับสวนหย่อม ทำแนวรั้วริมถนน ทางเดิน หรือปลูกริมทะเลได้ บริเวณที่พบ หน้าตึกครุเฉลิมรัชต์ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต